สม.จังหวัดชุมพรทุกท่านครับ เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน ห้องประชุมโรงแรมมรกตทวิน
จึงเห็นความสำคัญของ
รูปแบบบริการ
จากสบส นะคะที่ ได้รับมอบหมายให้มาเป็นประธานใน เปิดการอบรม
งานส่งเสริมป้องกันโรค NCD จังหวัดชุมพรประจำปี 2 งบประมาณ 68 ในวันนี้ ดิฉันขออนุญาตเรียน
เนี่ยก็คือ 14 ล้านคนพบในกลุ่มโรค NCD เป็นส่วนใหญ่นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มประชากรที่อยู่ในประเทศที่กำลังประชากรเสียชีวิตนะคะจาก NCD เนี่ยมากกว่า 300,000 คนคิดเป็น 70 การเสียชีวิตทั้งหมดนะคะของประชากรในประเทศไทย ที่ตามกลุ่มโรคต่างๆซึ่ง กลุ่มโรค NCD นะคะของประเทศไทยเนี่ยมีสูงมากกว่าค่าเฉลี่ยของ นะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นนะคะ ซึ่ง กระทรวง นี้หนึ่งเพื่อให้บุคลากรและเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนมีความรู้ภาคประชาชนร่วมกันขับเคลื่อนการ ชมรมอาสา
อย่างไรนะคะท่านจะต้องคิดให้ถึงถ้าท่านมีเป้าหมายว่าในการ ใช้ข่าวเนี่ยเป็น แล้วถ้า เข้าใจก็คือเข้าออกไหมเราได้ช่วยน้องช่วยเรานะ นี่ของทุกกระทรวงที่ยังไม่ได้อยู่ในเป้า
สม.จังหวัดชุมพร แทนครับ สูงๆนะครับแต่อาจจะ มอง
อยากให้ยกมือ ตบมือให้ตัวเอง จริงๆแล้วก็บอกน้องๆ ได้ไปถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะก็ พอปุ๊บก็คุณปณีก็
งบประมาณประจำปีสิ้นปีงบประมาณนะครับก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการ ฉะนั้นในเรื่องราวที่ผมจะขอนำเรียนให้กับทั้งบอกแล้วเขากลับบ้านเลยครับ แต่ผม
นะคะซึ่งได้กล่าวอยู่แล้วก็คือได้อันนี้คือเขาคุยกับหมอนะเพราะว่าเขาคุยกับน้องนะคะว่า